เราต้องไปขวาไง
สวัสดีค่ะ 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 ชื่อออยนะคะ เต้น aerobic มาปีที่ห้าแล้วค่ะ
อยู่แถวไหน อยู่แถวไหนเอ่ย พระรามสาม
ไม่ไม่มันเบาอ่ะ
สวัสดีค่ะ ดังใช่ ชื่ออิดค่ะ เป็นครูนำเต้นมาสามปี ปีที่สามค่ะอยู่เต้นแถวพระรามสามค่ะ
พระรามสามนะคะ เพื่อนเราเพื่อนเรา
สวัสดีครับ ครับจากแหลมฉบังครับ อยู่ใน วงการประมาณ หกเจ็ด ปีครับ ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ
วันนี้มาจากแหลมฉบังเลยเหรอคะโอ้มาไกลมาไกล
ครับ สวัสดีครับ ผม เรียกเจี๊ยบก็ได้ครับ ส่วนใหญ่เขาจะเรียกลูกเจี๊ยบกัน ก็เฟซบุ๊กครับ ซี เจ ครับ add ไปได้ แต่ผมคงไม่ add ทุกคนผมไม่ค่อยรู้จักใคร
เต้นอะไรคะเต้นแถวไหนคะ
อยู่แถวพุทธมณฑลสายสี่ครับไม่ค่อยได้เต้น
ไม่ค่อยได้เต้น
ไม่ค่อยได้เต้นเบสิก
แต่ Workshop บ่อย
สวัสดีครับ ผมชื่อแจ็คนะครับมาจากสารคามนะครับ